ฮัลโหลคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาที่ห้องนวดหน้าของ Juice Beauty ตอนนี้ผมอินัตตี้เสียทรงเล็กน้อยเนื่องจากนอนนวดใช่ไหม แต่หน้าใสหรือเปล่าวันเนี้ยวันนี้หน้าสดออกจากบ้านนะ
ใส่นะ
ใสมากพี่เขาบอกว่าใสมาก
ใหม่ไหม <laughs>
ดีใจช่วงนี้ดีหน่อยไม่ได้นอนดึกแล้วแต่ยังมีสิวจาก อาการเครียด ตามสไตล์ของตัวเองวันนี้กล้องอาจจะบอกว่ายกไปยกมาเพราะว่าฉันใช้มือถือ วันนี้เราอยู่กับพี่แอม เห็นหน้าไหมพี่แอมเป็นคนนวดหน้าให้เราหล่อปะล่ะ วันนี้พี่แอม take care เราดีมากน่ารักมากจริงๆแล้วก็วันนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่พี่แอมใช้ให้เราในวันนี้ ทุกสิ่งอย่างบนโต๊ะนี้ เริ่มตั้งแต่ cleansing milk ใช่ไหมพี่แอม
ใช่ค่ะ
cleansing milk อันนี้นัตตี้ใช้อยู่จำกลิ่นได้มากบอกว่าพอพี่แอมลงหน้าแล้วบอกว่า
ไม่พี่ใช้เยอะ
อันนี้ฉันใช้อยู่จำได้แล้วก็เสร็จแล้วก็ สครับหน้าใช่ไหมพี่แอม
ใช่ครับ exfoliating ค่ะ
สครับ สครับอันไหนวะ
เป็นตัวนี้
อันนี้ สครับเสร็จแล้วก็ใช้เจลล้างหน้า
ครับ
เจลล้างหน้าอันนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็มาร์กหน้าโทนเนอร์อันนี้
ใช่
เอ้ยโทนเนอร์อันนี้ดี เคยมีคนแนะนำอยู่มีใครวะใครแนะนำพี่กุ้งแนะนำอยู่ว่าเลิศมาก
แล้วก็มา
แล้วก็มาร์กหน้า
ตัวนี้ จะเป็นมาร์กหน้ามาร์กตา
มาร์กหน้าอันนี้
ตัวนี้ตัวมาร์กหน้า
เห็นไหม มาร์กหน้าแล้วก็มาร์กตาเสร็จแล้วก็
ลงเป็นเซรั่ม
อะไรต่อเซรั่ม
ใช่ครับเซรั่มกับ oil free
เซรั่มตัวนี้
ครับ
แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ เห็นไหมเห็นใช่ไหม นี่แหละคือผลิตภัณฑ์และนี่คือห้องนวดหน้า ห้องเล็กไปหน่อย เพราะว่าพี่แอมบอกว่า
กำลังรอ
เขากำลัง รอห้องใหม่อยู่เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะบอกว่า เสียงดังนิดนึงฝั่งตรงข้ามวันนี้เขามีเวิร์กช็อปของดีออก เข้าไปเรียบร้อยแล้วยังไงใครที่อยากจะมานวดหน้าก็มานวดหน้ากับพี่แอมได้พี่แอมน่ารักมากพี่แอมอยู่ที่
เซ็นทรัลบางนาค่ะ
เซ็นทรัลบางนาที่เดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่อื่นวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนสภาพแย่มากบ๊ายบายค่ะ